สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love ทุกคนนะ เอ่อ ก็ได้รับทราบข้อมูล เอ่อ การอัปเดตใหญ่ไปแล้วนะครับ จากทีมงาน แล้วก็ทีมพัฒนาจากประเทศจีนนะครับ หวังว่าคงถูกใจกันเนอะนะครับสำหรับการไลฟ์ถ่ายทอดสดออก ออกมาใน global นะครับ หรือทั่วโลกนะ ปกติก็จะอยู่ในแค่ประเทศจีนอย่างเดียวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปข้อมูลที่ทีมพัฒนาได้ถ่ายทอดสดกันในวันนี้นะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับการไลฟ์ของทีมงานในวันนี้นะ อ่า เรื่องแรกนะครับก็เป็นการ redesign นะ ปรับปรุงกราฟิก ปรับปรุงอะไรต่างๆมากมายนะครับของระบบเกม รวมถึงตัวละคร รวมถึงอาชีพต่างๆนะครับ เพื่อเอ่อให้มันดูดีขึ้นนะ ก็ตามที่เห็นนะครับ เอ่อ มัน มันก็ปรับดูมีน้ำมีนวลขึ้นนะตัวละครนะครับ อ่า ต่อมาก็ปรับปรุงเรื่องชุด costume นะ ชุด costume นะครับ อ่า มาถึงส่วน guild hall นะครับ ที่มีการปรับปรุงแล้วก็เมืองต่างๆนะ ก็จะมีความสวยงามมากขึ้นนะ รวมถึงพอนเทล่าที่เป็นเมืองหลักเช่นกันนะครับ อ่า อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการปรับปรุงหรือ redesign ของสัตว์ขี่นะครับ อันนี้ redesign ของอัลปาก้าก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆ ในส่วนนี้ก็จะเข้าสู่เนื้อเรื่องของ อี พี ใหม่นะครับ ก็จะเกี่ยวกับ เอ่อ ราชวงศ์ของอัศวินทั้งเจ็ดหรือ Seven Knights Family นะครับ ซึ่งจะเป็น Next อี พี นะ ก็ของ sea ก็น่าจะรอปีหน้านะครับ ประมาณ ประมาณกุมภาหรือมีนานี่แหละนะครับ ประมาณนี้ ก็จะเป็นการต่อสู้ของราชวงศ์ทั้งเจ็ดนะ รายละเอียดเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามไปด้วยกันนะครับ ก็ดูแล้วเนื้อเรื่องค่อนข้างจะเข้มข้นนะสำหรับ แพทใหม่นี้นะครับ ใน อี พี ใหม่ก็จะเพิ่มระบบการเล่น ใหม่นะครับก็ gameplay ใหม่เนื้อเรื่องใหม่ โอ้รายละเอียดอีกมากมายนะครับก็ เดี๋ยวคอยมาติดตามด้วยกันนะครับอันนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้าง โอ้ เดี๋ยวรอคอยรายละเอียดในเกมนะครับแล้วก็ไปติดตามด้วยกัน อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอาชีพใหม่นะครับสำหรับ แพทหน้านะครับชื่อโซนบิงเกอร์ ไอโซนบินเดอร์นะครับ รายละเอียดของอาชีพมัน เป็นอย่างไร ก็รอติดตามกันในอนาคตนะ ในส่วนนี้ก็ ก็เป็นดันแป้งนะครับก็นำเสนอเกี่ยวกับดันแป้ง แล้วก็ ทีมงานก็ได้บอกอีกว่าค้นพบเกาะใหม่นะครับ ก็ให้เราได้ผจญภัย ในเกาะใหม่นั้นนะครับก็จะเจอ monster มากมายนะ และเพื่อให้เราสนุกกับการผจญภัยนะครับ มาถึงส่วนนี้นะครับทีมงานก็ได้กล่าวว่าเออหลังจากอัปเดตคลาสทั้งหมดที่อ้างอิงตาม พี ซี Version แล้วนะครับ ทีมงานเขาก็จะพัฒนาอาชีพเฉพาะตัวของเกม Ragnarok M Eternal Love เท่านั้นซึ่งจะ ไม่มีใครเหมือนนะครับแล้วก็ เป็นเกมแรกนะครับที่ได้พัฒนาอาชีพเฉพาะ ของตนเองเท่านั้นนะครับ สำหรับเกมอื่นก็ยังไม่มีนะที่ พัฒนาอาชีพ อาชีพเฉพาะของเกมนั้นๆได้นะครับ คือมีเกมนี้เกมแรกนะ ก็ เป็นที่น่าติดตามนะครับว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะ แต่ก็คาดว่าอาชีพใหม่นี้ก็ หากเร็วสุด ก็ประมาณกลางปีหรือปลายปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ หลังจากที่เอ่อคลาส Zone Binder อัปเดตไปนะครับ อ้างอิงอ้างอิงของจีนนะ ส่วนของ sea ก็อาจจะปลายปีหรือปีหน้านะครับ ปลายปี สองพันยี่สิบสอง หรือปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสาม นะครับ อ่าแล้วก็ต่อด้วยตรงนี้ทีมงานได้บอกว่าเออจะเพิ่มโหมด พี วี พี เฉพาะอาชีพนะครับ ก็คือแยกเป็นอาชีพ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็มีการแข่งขัน พี วี พี แบบทัวร์นาเมนต์นะครับ ก็รอติดตามนะครับในอนาคต การแข่งขัน พี วี พี Global Tournament นะครับ เงินรางวัล หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมานะครับ เขาก็จะมาพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับอาชีพ collab นะอาชีพ collab เหล่านี้นะครับกำลังจะกลับมาอีกครั้งนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรที่จะกลับมาพบกับผู้เล่นทุกคนบ้างนะครับนะก็จะมี อาร์ โอ เอ็กซ์ Ronin Wataru นะ Slayer นะครับ และนอกจากนั้นยังมีอาชีพใหม่นะครับ ในอนาคตที่ collab กันนะ ก็คร่าวๆว่าจะเป็นอะไรสาย Gunslinger มั้ง อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ สาย Gunslinger กับ Monk นะครับ ก็ให้รอติดตามในอนาคตละกันสำหรับ collab นะอ่ะสำหรับการ live stream ของทีมงานที่เป็นข้อมูลหลักๆ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เราก็มาดูรายละเอียดอื่นๆ ที่กำลังจะอัปเดตใน First Server กันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามด้วยกันอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาโลโก้ใหม่นะครับเอ่อชื่อ อี พี Seven Knights Royal Family นะครับ ก็จะเป็น อี พี ใหม่ ซึ่งของจีนจะอัปเดตก่อนนะ First Server แล้วก็ตามด้วยเอ่อไต้หวันเกาหลี Global สี่ นะครับ ก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะเกินมีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็อาจจะประมาณนั้นอย่างอย่างไวสุดนะ ก็ก็คาดเดาไว้ก่อนเพราะว่าทีมงานต้องใช้เวลาการแปลอีกนะครับ ก็รอกันหน่อยละกัน เอ่อในส่วนรายละเอียดที่จะอัปเดตใน อี พี ใหม่นะครับ ก็ได้ฟังไปในไลฟ์แล้วเนอะ ก็จะมีพอนเทล่าใหม่ มีมีคลาสใหม่นะครับ คลาสโซนบินเดอร์นะครับ แล้วก็จะมี dungeon ใหม่เอ่อ อุปกรณ์ Asian Equipment เอ่อสามส่วนใหม่ก็คือส่วน ผ้าคลุมรองเท้าแล้วก็เครื่องประดับนะครับ รวมถึง เอ่อ อุปกรณ์ Asian Relic นะครับ ก็จะมีใหม่ออกมา ห้า ชิ้นนะ อื่นๆก็ทั่วไปนะครับ dungeon ใหม่แผนที่ใหม่ เอ็ม วี พี ใหม่นะครับ แล้วก็ปรับปรุงกราฟิกตามในไลฟ์นะครับ รายละเอียด ก็เดี๋ยว ถ้ารายละเอียดเต็มๆออกมาเมื่อไหร่นะครับ เราก็จะเข้ามาพูดคุยกันนะครับ อนอกจากเเปิดตัว อี พี ใหม่แล้วนะครับ ก็ยังมี อ่ะเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับกิจกรรม Well Welcome Back Event นะครับ ก็คือกิจกรรมต้อนรับ กลับเข้ามาเล่น Ragnarok M Eternal Love นะครับ เอ่อกติกาการเข้าร่วมกิจกรรมนะต้อนรับ เอ่อ อี พี ใหม่นะครับ เอ่อ Seven Knights Royal Family นะ ก็คือทุกบัญชีนะครับที่ไม่ได้เข้าเกมต่อเนื่องนาน สิบห้า วันก็คือ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ขึ้นไปนะครับ แล้วก็นักผจญภัยที่มีพื้นฐานของตัวละครเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ นักผจญภัยที่มีคุณสมบัติตามข้อกำหนดเริ่มต้นของกิจกรรมนะครับ เอ่อหลังจากออนไลน์ ออนไลน์นะครับเป็นเวลา สามสิบ วันนะ จะได้รับ รางวัลจากกิจกรรม Welcome Back นะครับ ก็รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน ส่วนรายละเอียดเต็มๆก็เดี๋ยวรอติดตามของทาง sea แล้วกันนะว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนของจีนเนี่ยนักผจญภัยที่กลับมาเนี่ยก็จะได้รับ โบนัสพิเศษนะครับ แล้วก็ได้รับ voucher gift box นะ รวมถึงได้รับเครื่องประดับด้วยนะครับ เครื่องประดับหายากนะ ไม่รู้จะหายากแค่ไหนนะครับ แล้วก็โบนัสประสบการณ์จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โลโก้พิเศษทาง World Chat นะ ก็เป็นการระบุว่าเออเรากลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็จะได้ทักษะเฉพาะนะครับของ นักผจญภัยที่กลับมาเล่นนะครับ อ่ะคร่าวๆก็มีแค่นี้นะครับสำหรับรายละเอียด กิจกรรม Welcome Back นะครับ ก็ขอให้ติดตามกับทาง Sea Server แล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะ อ่ารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับหลังจากการอัปเดต เอ่อ อี พี ใหม่นะครับก็จะมีการ์ดใหม่เข้ามาด้วยนะที่ King Calling นะครับ เอ่อจะมีการ์ดใหม่ที่เราไม่รู้จักเนี่ยอยู่สี่ใบแล้วก็มี Star Card อีกสี่ใบนะครับ อ่ะเราก็มาดู Star Card ก่อนละกันนะ อ่ะอันนี้นะครับ Star Card ที่เพิ่มเข้ามานะครับก็จะมีการ์ด Senior นะครับ ก็จะเป็นเอ่อ mini boss ใน อะไร Biolab Dungeon นะครับที่เมืองไลทอนเซนนะ และต่อมาก็จะเป็นคอกนะครับ คอกนี่ก็จะเป็น mini boss mini boss ใน Clock Tower นะครับ ก็สองใบละสำหรับ Star Card ใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามานะครับ อ่ะต่อไปการ์ดใบที่สามนะก็จะเป็น Foot Player Star Card นะครับ ใบสุดท้ายก็จะเป็น Old Duke Star Card นะครับ สำหรับสี่ใบนี้นะครับที่จะเพิ่มเข้ามาใน เอ่อ อี พี ใหม่นะครับ Seven Knight Royal Family นะ ก็จะ add เข้าใน King Calling นะครับ เดี๋ยวส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมก็จะนำมาบอกให้ทราบต่อไปนะครับสำหรับเรื่อง Star Card แล้วก็ การ์ดใหม่อีกสี่ใบนะครับที่ ได้เพิ่มเข้าใน King Calling นะ นะ เอ่อหวังว่าทุกคน นะครับก็คงถูกใจไม่มากไม่น้อยนะครับสำหรับ การ ถ่ายทอดสด แผนการดำเนินงานนะครับ ในวันข้างหน้าของ Ragnarok M Eternal Love นะครับกับทีมงาน จากประเทศจีนโดยตรงนะครับ หวังว่าหลังจากนี้ก็ คาดว่าจะมีไลฟ์ถ่ายทอดสดแบบ เวอร์ชัน global นะครับในอนาคตนะ เมื่อมีการอัปเดต เป็น major update นะครับ ก็ขอให้ติดตามกันต่อไปนะครับแล้วก็ ขอให้ทุกคนที่เล่นเกมนี้อยู่ก็สนุกกับเกมต่อไปนะครับ หลังจากนี้จะมีอะไรดีๆ อีกมากมายที่เกิดขึ้น ในเกม Ragnarok M Eternal Love นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม การพูดคุยเกี่ยวกับข้อมูลที่ทีมงานได้ นำมาบอกกล่าวกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ